ต่อให้พี่คชา7 คนนะ
อะไร
ต่อให้7 คนนะ
ทำไม
เพลงของเธอก็
ดูไหม ดูไหม
ดูอะไร
ดูแดนเซอร์ผมไหม
อย่างนี้เลยจ้า เพราะว่า
เพลงอะไร
เขาชอบทำอะไรบ้างนะเพลงเขาปิดตา
พี่จะดูไหม
เพลงอะไร
แล้วเขาก็เขาจับไหล่ใช่ไหมแล้วเขาก็กอด
เพลงอะไร
ไม่ได้
เพลงอะไรครับ
ดูแดนเซอร์ผม ตอนที่7 คน
น้องคนนี้มากคนเดียวเลยอะ
อะไรวะ
ไม่ น้องคนนี้ว่า แดนเซอร์เสือ
ไม่ใช่
ดีเลยดูแดนเซอร์อย่างเดียว
เพราะไม่เคยอยู่ใน สายตา
เขาก็ปิดตา ตาป่ะ
อยากหลับตาอยู่อย่างนั้นทำอยู่อย่างนั้น
มีเสียงหลงเลยนะ
ลง
ฝันถึงเธอเรื่อยไป เพราะว่าความจริงมันไม่มีทางใด ไม่ได้จะดี แดนเซอร์เป็นไงพี่โหดไหม น่าจะนึกถูกวี
แอบตกใจนะเว้ยตอนที่เขาแบบ
ตกใจอ่ะ
ตา
จะสยิวกิ้วเลย
on air ด้วยจ้าเพลง
เดี๋ยวเพิ่งเซอร์ไพรส์ครับอันนี้
ปกติเสียงหลงมันก็จะไม่ออกแล้วเจออย่างงี้มันไม่ออกหนักกว่าเดิมอีกดูทรงแล้ว
ไม่หรือว่าเสียงหลงเลยอะพี่
มันหลงเลยอ่ะ อู้
ไงพี่เมียนานาชาติพี่
อยากร้องเพลงนี้จังเลยอ่ะ
ผู้ชายเลย
โหเฟรม อยากร้องเพลงนี้จังเลย อ่ะไปแล้ว
เออมาแค่นี้
ไปละแค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ
ไปเลย
ตอนที่7 คน
ต่อให้เจ็บ โอ้ยเจ็บคนก็ได้อีกก็ได้เพลง
ถ้า7 คนได้ไหม
โอ้โหมาแล้ว
ท่อนฮุกเป็นช่วงไคลแม็กซ์เลยนะของเพลง
ของพี่พี่ไม่ได้
คงเป็นดาราหรือเป็นใครสักคน แน่ๆคนที่มาคุยด้วยน่าจะเป็นตลก
ไม่
ไม่น่าจะใช่
มันคงไม่เอามาอีกแล้ว